สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ออยจะมาอัปเดตสถานการณ์สำหรับพี่ๆที่อยากจะเข้ามาขายลอตเตอรี่นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาปี 2565 นี้ ยังน่าขายอยู่หรือเปล่า หรือว่าใครที่กำลังคิดว่าอยากจะทำอาชีพเสริมเป็นการขายลอตเตอรี่นะคะ จะมาขายดีไหมวันนี้ออยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ หลังจากที่มีการเปิดขายสลากดิจิทัลนะคะ เมื่องวดวันที่ 1 มิถุนาที่ผ่านมานี้เองนะคะ สถานการณ์ของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่บอกเลยว่าช่วงนี้ขายยากมากๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังคิดว่าจะลองขายลอตเตอรี่ดูดีไหมลองคิดกันดีๆ อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับพี่ๆที่จะเข้ามาขายแล้วไม่มีโควต้า หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่มีโควต้าจากรัฐบาลนะคะ ต้องไปซื้อจากยี่ปั๊วตอนนี้ราคาแพงมาก อีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ช่วงนี้ขายลอตเตอรี่กันยากมากๆเลยก็คือ ลูกค้าที่เคยซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าเร่นะคะ เริ่มที่จะสนใจสลากดิจิทัลแล้วก็หันไปซื้อสลากดิจิทัลมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเร่ก็ต้องขายยากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ออยก็มาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะคะ พี่ๆอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะ ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ